โอ้
เครื่อง1,200อ่ะ นิสสันอัลเมร่ายังขึ้นได้ค่ะ
โอ้โห ไอ้ข้างล่างอะทางใหญ่ไม่กลัวครับ กลัวไอ้ตรง ที่จะขึ้นมาตรงที่กางเต็นท์เนี่ย ไปเมื่อปีที่แล้ว
อ่างขางที่เขาโดนรื้ออะไรเงี้ยตอนนั้นหนูกำลังสร้างนี่อยู่ก็เลยปิดไป
ครับ
กลัวจะโดนรื้อ
อืม
แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ละ ก็ทำเป็นสไตล์โฮมสเตย์ไปได้อยู่ก็
เอาไว้ว่าผมมาพักที่
บ้านยะโบได้
บ้านยะโบเนาะ
บนดอยแหลมใช่ไหม
ค่ะ ในหมู่บ้านดอยแหลม
ครับ
แต่ว่าเป็นบ้านดอยแหลม บ้านยะโบก็คือ เป็น
ตำบล
เหมือนเป็นธุรกิจของครอบครัวเราอีกหน่อยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
บ้านยะโบ
เป็นเพจของ
เป็นชื่อเป็นชื่อเพจ
เราจะมีทั้งที่พักอาหาร แล้วก็อีกหน่อยมีสวนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้เขามาเที่ยว
ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นครับสวยงาม สวยงาม น้องอ่ะน้องอ่ะ นี่ น้องอ่ะน้องอ่ะไปเอามา เรียกน้องมาเอาด้วย นู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ ได้ท็อฟฟี่ไปแล้ว หนาวไหมจ๊ะ ระวังรถจ้า ครับขอบคุณมากครับ bye bye จ้า สวัสดีครับ ดีครับ อันนี้หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ <coughs> อันนี้
พี่ดูใน Google ดิ
มื้อเช้าผสมมื้อเที่ยงเนาะพี่จุนเนาะเราสไตล์นี้เนาะ ทัวริงอันนี้
ตลอด
ฮาชิโอคอมโมสมิคอมโมเนะ อาหารญี่ปุ่น เราจะกินอาหารญี่ปุ่น
หลังจากพูดจีนมาหลายวัน
ไปเกาหลีได้แล้ว บรรยากาศก็ใช้ได้นะ เรามีหนองน้ำ นี่หนองน้ำ แล้วก็เราก็อยู่ในศาลา อะไรก็ไม่รู้ เข้าไปทางนี้ป่ะเนี่ยเข้าดอยลางเข้าตรงนี้ป่ะครับที่ไป เอาไม่ใช่ทางนี้ทางนู้นเหรอ อะไรค่าธรรมเนียมนี่ก็เก็บค่าเข้าไปไหนครับ อ๋อ สามแยก แล้วปะโอ้ยมาปะโอ้ยมาแล้ว ดูทางนะ กระดือยกระดือย โอ้ยสวยงาม สวยงามด้วยสวนส้ม สวนส้ม มันล่อตาล่อใจกันเหลือเกิน
ทำไมทางแม่งทุเรศอย่างนี้วะ
ถึงแล้วครับ บ่อน้ำพุร้อนฝาง ถึงแล้วครับ มีคนครับแอบตุยอยู่ครับ <laughs> หิว อันนี้เต็นท์พี่อุ้ยเลือกบนเนินครับ อันนี้คนต่ำต้อยครับก็ต้องมานอน ที่ต่ำๆ ครับแล้วก็ ตากผ้า วันนี้ก็ได้ตากกันเต็มๆหน่อยหลังจากซักกันทีนิดๆหน่อยๆแดดดีครับวันนี้มาถึงไวประมาณสัก3 โมงเย็น อุทยานชาติดอยผ้าห่มปก อ้าวเช้านี้เราจะเดินทางกันต่อครับพี่อุ้ยเราจะไปไหนครับวันนี้
ดอยอ่างขาง
ดอยอ่างขางครับพี่อุ้ยจะพาไปเส้นทาง
เส้นทางยุทธศาสตร์ไปไม่ได้ก็กลับนะพี่เอ
<laughs> ใช่ ใช่ครับเราตอนแรกว่าจะขึ้นทาง
ใช้ปากกาเหรอ
ชัยปราการ แต่ว่าพี่อุ้ยบอกมันไม่เร้าใจ ก็เราจะไปเส้นยุทธศาสตร์ที่มันติดชายแดนพม่า
คนบ้า
เดี๋ยวก็รู้ครับโอเค มาแล้วมาแล้ว อุทยานชาติดอยผ้าห่มปก ตรงนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่อุทยานชาติดอยผ้าห่มปก โอ้ เราต้องไปแล้วครับเราไม่สามารถจะอยู่ได้วันนี้ กลิ่นกำมะถัน หนาวอ่ะ หนาวหัวนมเลย หัวนมตั้งเลย หนาวสุดๆเว้ย โอ้โห อะไรบ้านฝายเนี่ย แต่รู้ว่าที่นี่มีฝายอ่ะ พี่อุ้ย เราหลงแล้วครับพี่ เราหลงแล้วครับ <laughs> ดูวิวก่อนดูวิวก่อน บ้านหัวหนอ ดกจริงๆสวนส้มเขาดกจริงๆ สวยงาม เส้นทางที่ไปม่อนปิ่นอะไรบ้านปิ่นอะไรเนี่ย ที่ขึ้นอ่างขางนะครับ ทางเส้นทางยุทธศาสตร์ โอ้โหสวนส้มเยอะ
ตอนนี้เรามาถึง ต้าจิ้ง เรากำลังจะไป อ่างขาง แต่เสียดายเรามาถึงเร็วตรงนี้มันก็น่าจะเป็นที่พักที่สวยงามได้อีกที่หนึ่ง
โอ้โหมันเป็นลำน้ำลำห้วยที่สวยงามนะครับเนี่ย หน้ากางเต็นท์ มากเลยอ่ะโอ้โหผมว่าข้างๆเนี่ยเหมาะที่จะกางเต็นท์ เสียงน้ำโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะ สดชื่นนะสดชื่น พี่อุ้ยนี่สดชื่นเลย สวยงามครับไปไหนกันครับ จ้า นู่น ขาวๆนู่น ฐานพม่า ชายแดนน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ทางนี้ไปอ่างขางได้ไหมครับ
ค่ะ
ไปอ่างขางได้
ได้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นไหมนะ
อ้าวแล้วผมจะรู้ตรงไหนว่าเขาจะให้ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยผมปั่นมาตั้งไกล
ไอ้มันจะมีค่ายทหารอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อมันมีทางขึ้นเป็นค่ายทหารอยู่ก่อนเหรอ
ค่ะก่อนจะขึ้น
พี่อุ้ยสรุปว่ายังไงเราจะขึ้นทางม่อนปิ่นไปอ่างขางนะพี่ที่เป็นเจ้าที่อุทยาน
พี่เขาบอกว่า
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่า
เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์แล้วก็ตอนนี้ไม่อนุญาตให้ผ่านเพราะว่ามันเรื่องของความปลอดภัยหลายๆเรื่อง
ใช่ครับใช่
ก็เลยขอเชิญเรากลับบ้าน <laughs> ไปทางเดิม เราเสียใจมาก
โอ้เราเสียเวลาเข้ามาเกือบครึ่งวัน
พี่ต้องขึ้นเส้นไอ้ไม่งอนนู่นนะครับ
แม่งอน
อันนั้นก็ชันจริงเนาะมันเลยล่ะ
อันนะ
เราก็ต้องอ้อมแม่งอนไปอีก
ถึงปะวะวันนี้
แต่ทางนี้ชันกว่าครับแต่ชัน
อืม
ทางนี้ชันแต่มันใกล้
อื
เออ
ม
ใกล้กว่าเส้นนู้นครับ
เส้นนู้นรถจะส่วนใหญ่จะเป็นรถนักท่องเที่ยว
ใช่ครับใช่
แม่งอน
กลับทางเดิมที่มานั่นแหละจะไปทางไหนก็คงแล้วแต่ไม่มีปัญหาถ้ามาทางไหนก็ไปทางนั้น
หนองสาม แจง หนองสามแจงนะครับหนองสามแจง2 กิโลต้นซ่าน เรามาถึงวัด อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วกู ไม่รู้วัดอะไรจำไม่ได้นะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่หยกเดี๋ยวจะ กินมื้อกลางวันกันก่อนขึ้นอ่างขางกันที่นี่ อ่ะพี่อุ้ยทางนี้เลยจอดทางนี้เลย แจ๋ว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  แล้วอาหารญี่ปุ่น ก็ได้เสด็จมาถึงที่นี่
เปล่าเปล่าไม่ยังไม่ได้
<laughs>
อยากจะปีนดอยปุยหยอกกับปุยเมฆขาว ไปเยี่ยมดอยเต่าล่องแพแม่ปิง ขึ้นไปดอยอ่างขาง
กำลังขึ้นอ่างขางอ่ะ
ทักทายกับแม่คะนิง แอวเวียงพิงยามหนาว
ก็น่าจะมีความชัน
ติดอยู่ตรงเรื่องเดียวตรงที่ยังโดดเดี่ยว
ระดับ สไตล์ของพี่อุ้ย
เที่ยวคนเดียวมันเหงา ได้แต่นั่งตบยุงคุยกับเดือนกับดาว
โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์
ยิ่งดึกยิ่งหนาวหัวใจ
น้องป้า
มีไหมมีใครสักคน คนไหนที่ใจดีดี เป็นเพื่อนไปแอวกับปี้
นี่ก็รอพี่อุ้ยครับ พี่อุ้ยก็กำลังไต่ระดับมาเรื่อยๆ ชันมาก แม่งไม่ชันธรรมดาไอ้เหี้ยแม่งชันโคตรๆชันแม่งโคตรๆอ่ะ โอ้โหขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ใครเคยขึ้นอ่างขางแต่ทางฝางทางอะไรเนี่ยคงจะรู้ว่ามันชันขนาดไหน ต้องรอลูกพี่อุ้ยหน่อย ไอ้โซ่โซ่พี่เอ้ยโซ่ตายพี่เอ้ยไว้ลายโซ่ตายพี่เอ้ยพี่เอ้ยโซ่โซ่พี่เอ้ยโซ่ตายครับพี่เอ้ยสู้ตายเก่งมากครับพี่อุ้ย เก่งมาก ขอทราบความรู้สึกครับตอนนี้พี่อุ้ย
สุดยอด
เอาได้นะ ผมจะลงไปช่วยพี่อุ้ยเข็นเอ๊ะพี่อุ้ยไม่เข็นเลยนี่หว่าก็ต้องปล่อยแข็งจริงๆ โอ้โหดูเส้นทาง ทีนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์นะฮะ ที่กางเต็นท์
เรา มันไม่ใช่เป็นจุดหมายปลายทางของเรานะครับ
มันเป็นระหว่างทางครับแต่ก็สวยงาม นี่อันนี้ก็จะมีสวน กางเต็นท์ในสวนอันนี้พี่อุ้ยนี่มันสวนอะไรเนี่ย ลำไยแล้วเขาก็เลี้ยง เขาจะเลี้ยงผึ้งด้วยนะแต่ว่าเขาเลี้ยงตรงไหนไม่รู้อะแต่ช่วงเย็นๆเนี่ยผึ้งมันก็บินมา นี่ตรงนี้มันจะเป็น อำเภอฝางข้างล่างอะ มีอำเภอฝางแต่ผมเดี๋ยวค่อยดูวิวกันตอนหลังเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อันนี้แค่กางเต็นท์โอ้โหสวยงามพระอาทิตย์กำลังจะลับสันเขานะ ไปกินข้าวกันวันนี้ ไปกินเนี่ยที่พักของเอกชนเขา ไม่ต้องหุงหาแล้วกินดีๆเขาสักวัน
ผักไปแล้วหนึ่งอย่าง
อีกอย่างพี่อุ้ยเอาสั่งมา
เป็น
บ้านดอยอ่างขางวิวนะฮะอันนี้ร้านอาหารนะ
ผัดกะเพรา เผ็ดกะเพราอะไรดีอ่ะ
กะเพราอ้อมีกะเพราหมูอย่างเดียวค่ะแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันหอย
วิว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  ดูวิวเดี๋ยวนั่งทานข้าวกันตรงนี้ นะ
รบกวนคุณพี่กินรอแบบรอไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับอ๋อนี่เจ้าของที่พักครับใจดีมากครับแม่ <laughs>
ครับผม
โอ้โหบรรยากาศ จิบเบียร์แล้วกับการชมวิว มันไม่มีอะไรเหมาะวันนี้อีกแล้วนะสำหรับชาวทัวริงเนี่ย อำเภอแม่อาย เอ้ยไม่ใช่ดิ อำเภอฝาง ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ก็จะเห็น ดาวบนดิน วันนี้มีหลายป่องแน่
เย็นมากเลย
โอ้โห
อากาศเย็นมาก ใคร
เดี๋ยวดูวิวหน่อยมันเริ่มแล้ว ข้างล่างเริ่มมีคนจุดตะเกียงแล้วครับตามบ้านต่างๆ
เวียงพิงยามหนาว ติดอยู่ตรงเรื่องเดียวตรงที่ยังโดดเดี่ยว เที่ยวคนเดียวมันเหงา ได้แต่นั่งตบยุงคุยกับเดือนกับดาวยิ่งดึกยิ่งหนาวหัวใจ